สื่อการสอนออนไลน์ วิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้เรื่อง การดำเนินชีวิตของตนเองกับสมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เรื่อง ความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในอดีต จัดทำโดย นางสาวอัจจิมา ศรีดา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบางขุนเทียนศึกษา มาตรฐานการเรียนรู้ ส สี่จุดสอง เข้าใจพัฒนาการของมนุษยชาติ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ในด้านความสัมพันธ์ และการเปลี่ยนแปลงของเหตุการณ์อย่างต่อเนื่อง ตระหนักถึงความสำคัญและสามารถวิเคราะห์ผลกระทบที่เกิดขึ้น ตัวชี้วัด ป หนึ่งจุดหนึ่ง บอกความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม สิ่งของเครื่องใช้ หรือการดำเนินชีวิตของตนเอง กับสมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายาย จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในอดีตกับปัจจุบัน สอง วิเคราะห์ความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในอดีตกับปัจจุบัน สาม ภาคภูมิใจในลักษณะการดำเนินชีวิตประจำวันของคนในอดีตกับปัจจุบัน สภาพแวดล้อมในสังคมจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในอดีตกับปัจจุบัน ในอดีต ผู้คนส่วนใหญ่มักสร้างบ้านเรือนอยู่ใกล้แหล่งน้ำ และเดินทางโดยใช้เรือเป็นพาหนะ มีสภาพแวดล้อมที่ดี มีแม่น้ำลำคลองที่ใสสะอาด มีพื้นที่เพาะปลูกที่อุดมสมบูรณ์ และมีอากาศบริสุทธิ์ ภาพเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมในอดีต สร้างบ้านเรือนอยู่ใกล้แหล่งน้ำ เดินทางโดยใช้เรือเป็นพาหนะ มีสภาพแวดล้อมที่ดี มีแม่น้ำลำคลองที่ใสสะอาด มีพื้นที่เพาะปลูกที่อุดมสมบูรณ์ มีอากาศบริสุทธิ์ ในปัจจุบัน ผู้คนส่วนใหญ่นิยมสร้างบ้านเรือนหรือตึกอยู่ริมถนน ใช้รถยนต์และรถจักรยานยนต์เป็นพาหนะในการเดินทาง น้ำในลำคลองสกปรกและส่งกลิ่นเหม็น มีพื้นที่เพาะปลูกลดลง มีโรงงานอุตสาหกรรมเพิ่มมากขึ้น บางแห่งเกิดมลพิษทางอากาศ ซึ่งเป็นผลจากการปล่อยควันเสียจากรถยนต์และโรงงานอุตสาหกรรม ภาพเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมในปัจจุบัน สร้างบ้านเรือนหรือตึกอยู่ริมถนน ใช้รถยนต์และรถจักรยานยนต์เป็นพาหนะในการเดินทาง น้ำในลำคลองสกปรกและส่งกลิ่นเหม็น มีพื้นที่เพาะปลูกลดลง มีโรงงานอุตสาหกรรมเพิ่มมากขึ้น เกิดมลพิษทางอากาศซึ่งเป็นผลจากการปล่อยควันเสียจากรถยนต์และโรงงานอุตสาหกรรม จากภาพนักเรียนชอบสภาพแวดล้อมในอดีตหรือปัจจุบัน เพราะเหตุใด นักเรียนชอบแบบไหนคะ ตัวอย่างคำตอบ ปัจจุบัน เพราะมีสิ่งอำนวยความสะดวกสบายมากมาย สอง นักเรียนคิดว่าวิถีการดำเนินชีวิตของคนในอดีตแตกต่างกับปัจจุบันหรือไม่อย่างไร แตกต่างกันหรือไม่คะ ตัวอย่างคำตอบ แตกต่างกัน เพราะคนในอดีตมีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แต่วิถีชีวิตของคนในปัจจุบันจะดำเนินชีวิตแข่งกับเวลา ต่างคนต่างอยู่ ไม่เกี่ยวข้องกัน กิจกรรมที่หนึ่ง เรื่องการดำเนินชีวิตของตนเองกับสมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายาย คำชี้แจง หลังจากชมคลิปวิดีโอการสอนให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม หน้า สองร้อยสอง แล้วนำส่งครูทางช่องทางไลน์นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า